เอาละครับ วันนี้ก็อยู่ช่องนายๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะไปล่าท้าผีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม GTA San Andreas กันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องสงสัย CJ มาอยู่เมืองนี้ได้ไง ว่าประเด็น หน่วย MIB มาเรียกตัวให้ไปประชุมนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยเลยมากมาย แล้วอะไรวะ หัวหน้า MIB เนี่ย เขาก็ได้บอกว่าค่ายทหารเนี่ยมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ อะไรอ่ะ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ผิวหนังถลอกเหมือนโดนไฟไหม้เหมือนที่อยู่ค่ายทหารนะครับ ก็อยากให้ CJ เราไปล่านั่นเองนะครับ โอเค ไม่รอช้าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า โอเค ไปกันเลยดีกว่า ผมขอเสกรถก่อนนะ โอเคผมว่าทุกคนไม่ว่ากันนะว่าผมเสกรถ เวลาจะอัดคลิปผมก็ลืมทุกทีนั่นแหละ ไม่สงสัยอะไรมันมาก อ่ะเอาคันนี้ละกันนะครับ โอเคครับ เราก็อยู่ใกล้ๆนี่เลยนะ โอเคครับ ไปกันเลย คลิปนี้ก็จะลดคำหยาบนะครับ พยายามแบบจะไม่มีคำหยาบนะ พยายามเพราะหลายคลิปเนี่ย ผมพูดคำหยาบมาก็ต้องประทานโทษด้วยนะครับ เพราะประเด็นหัวร้อนนิดนึง <laughs> โอเคนะครับ ก็ผมจะไม่พูดคำหยาบมากไปหน่อย บางทีก็หลุดบ้างก็ขออภัยด้วยนะ ครับ แล้วก็ไปล่ากันเลยอย่ารอช้ากันเลยนะ โอเค ไปกันเลย
ไม่เปล่าไม่เคยมาก็ดูเนี่ยเปิดไว้ทั้งวัน บ้านแค่นี้จะพักที่ไหน
นี่มันอยู่เราอยู่เขตมันแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหมอกแบบนี้
ก็คุยแล้ว
และประเด็นคือผมจะเข้าค่ายทหารยังไงล่ะเนี่ย
มอบตัวหนีไม่ไหว20 กว่าปี
เนี่ย
แนะนำไปพวกญาติ
ผมเข้าไม่ได้ว่ะ อ๋อ หรือทางมันอยู่ฝั่งนั้นวะ โอเคครับ เราไปดูกันก่อน อ๋อ ใช่ด้วย ไหนวะ ชายแก่อะไรวะ ผิวหนังถลอกอะไรนี่แหละ
ถามได้อย่างนั้นก็พี่ก็ตอบว่าไม่ได้เป็นญาติกัน
มันก็จะอยู่แถวๆนี้
นับถือกันเท่านั้นเองป้าถามที่ว่ากบตรงไหน
เดี๋ยวนะ
ป้าเป็นแค่นี้ต้องกบตรงไหนถามดูที่
เฮ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ย
แค่นี้อ่ะมันบอกได้ไหมแล้วมันก็รู้
ก็จะอยู่แถวๆนี้
แม่ทำกับข้าวอยู่ตรงนี้ป้าอยากถามว่า
เนี่ย มันอยู่แถวๆนี้นะ
ไม่จริงก็อย่าออกไปเลย
เอ๊ะ
เอาที่จริงๆกันแล้วเอาเรื่องจริงมาพูด
อยู่ไหนเอ่ย
เพราะว่าทั่วประเทศ เขาก็ดูกัน แต่ถ้ามันไม่จริงมันก็เสียหายนะ
อยู่ไหนวะ
เพราะฉะนั้นภรรยาอดีตผู้ใหญ่บ้านที่มีข่าวว่าผู้ต้องหามาดวลปืนที่บ้านหลังนี้ยืนยันว่าไม่จริงนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมว่า เดี๋ยวผมไปด้านนอกใหม่
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
กลับเข้ามาดีกว่า
บ้านที่มีร่องรอย
เผื่อฆาตกรมันอาจจะยังไม่เกิดนะ
เสียโกศล ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนๆอยู่ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นปริศนานะครับ
ผมขอออกแบบ
วันนี้ก็ยังหาศพไม่เจอนะฮะ
ให้ไกลก่อนนะครับก็
ได้คุยกับหลานสาวของเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้าน
โอเคนะครับก็ ให้มันไปไกลที่สุดเลยอะ
เขาชื่อคุณบำรุงนะเราคุยกับหลานสาวนะครับ
เผื่อฆาตกรแบบมันไม่สปอนนะ
บอกว่า ผู้ต้องหา 8 คนที่ว่าถูกออกหมายจับยังจับไม่ได้เนี่ยไม่เคยมาบ้านหลังนี้เลยนะครับ
คือแบบมอดนี้มันจะบั๊กตรงนี้เลยแหละ ก็ อย่าไปคิดมันเลย รอสักพักหนึ่ง
ส่วนวันเกิดเหตุเธอนอนอยู่ในห้อง
นะครับ
ไม่ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันด้วย
อ่ะดิฟโชว์ดิฟโชว์ฮ่า ดิฟโชว์
ตื่นมาอีกทีเห็นตำรวจมาเต็มบ้านแล้ว
ดิฟโดนัทโชว์
ทีนี้คำถามที่ว่าเอ้าเจ้าของบ้านเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นอะไรกันเลยเหรอวันที่เกิดเหตุเนี่ยถึงขั้นมีคนมาอุ้มคนไปมีรอยเลือดหยดอะไรแบบนี้
โอเคครับ ก็น่าจะได้แล้วมั้ง ไม่เร็วมั้งดิพูดกับ
เห็นบอกเจ้าของบ้านเนี่ยหลับกันอยู่
คนดูได้ยังไงเนี่ย
เธอบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติของที่บ้านเธอนะครับคือก็กลางคืนก็เข้านอนนะแล้วแถวนี้เนี่ยตรงหน้าบ้านมีโต๊ะอยู่เนี่ย
โอเคครับเราก็ จะไปกันใหม่นะครับ เดี๋ยวก่อนขอดูก่อนเดี๋ยวเผื่อหลงทางนะครับ
มักจะมีชาวบ้านแวะเวียนมานั่งดื่มกาแฟดื่มเหล้ากันบ่อยๆอยู่แล้ว เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
โอเคครับมันมาละ โอ้โห คำพูดแบบนี้
ว่ามีเสียโกศลนั่งอยู่ตรงกลางนี้แต่ไม่รู้ตรงไหน
เหมือนคลิปถึงเก่าเลย เหมือนคลิปเก่าอะที่ผมพูดอะ โอเคมันมาแล้ว
ก็
พูดได้ยังดีมากเลย เอามาต้นคลิปด้วยนะ
ใช่
มันอยู่ไหนเอ่ย
บ่อยอยู่แต่ไม่ค่อยบ่อยมาก นั่ง ใช่ แล้วไม่
ต้องหา
กินกาแฟพวกขอชา
ตะเวนหาเลย
เที่ยงเที่ยง
จบกันไปฮะ
ทีนี้คำถามก็คือว่าผู้ต้องหาทั้ง8คนนี้ที่ยังจับไม่ได้ยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่จริงหรือไม่นะครับไปถามหลายบ้านเขาก็ยืนยันว่าไม่เคยมาบ้านเขานะฮะที่มีข่าวออกมาเนี่ยนะครับ
ไหนเอ่ย เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ยเนี่ย
แต่ชาวบ้านบางคนก็บอกกับเรานะครับว่าผู้ต้องหายังอยู่ในพื้นที่จริงนะฮะเหมือนกับมีคนที่จะคอยช่วยเหลืออยู่ด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้นที่คอยช่วยเหลือคือใครนะฮะ
โอ้โหโคตรเสียเวลาคนดูเลย
เพราะว่าพอเห็นความเคลื่อนไหวเนี่ยบางทีชาวบ้านก็บอกเขาก็แจ้งตำรวจนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน มันต้องอยู่แถวๆนี้ดิ
แต่พอตำรวจมาถึง
เอาเป็นว่าผมก็รีเกมแป๊บหนึ่ง
ก็ไปแล้ว เป็นอย่างเงี้ยฮะเห็นอยู่ตรงนู้น
นะเผื่อมันบั๊กก็เป็นได้
ชาวบ้านบอกเขาก็แจ้งนั่นแหละ ตอนที่คนอาศัยอยู่
โอเคนะครับผมก็ขับรถมาถึงนี่กันแล้วนะครับวันนี้โอเค
เพราะเหมือนกับมีคนดูแล นี่ฮะ
ไปกันเลยดีกว่า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่3ตำบลปากน้ำประแสนะครับนายชิวลานะบอกกับเรานะครับบอกว่า
อาจจะมีพูดผิดบ้างนะครับเพราะว่า ตื่นเต้นนั่นเองนะครับ
มันมีคำบอกเล่ามาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
ไม่ว่ากันนะ <laughs> โอเคครับไปกันเลยดีกว่า
ที่เล่าให้ผู้ใหญ่ศิวราฟังเนี่ยแล้วผู้ใหญ่ศิวราเล่าให้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวเราฟังต่อเนี่ย บอกว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยก่อนจะสร้างโรงพักนะ
แล้วก็ไปค่ายทหาร
มันเป็นป่าช้าเก่า
เพราะว่า
นะฮะ
มอดเนี้ยผมเคยไปทำไอเนี้ย
แล้วลุงที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเกิดมาก็เห็นโรงพักแห่งนี้เนี่ยมันตั้งอยู่แล้ว
ตอนที่ผมก่อนวันอาทิตย์เนี่ยผมไปทำปกคลิปก่อน นะครับ ก็เลยอาจจะ ไม่สปอนก็ได้นะโอเค
สมัยหนุ่มๆเนี่ยเคยมีนักโทษชายเสียชีวิตในห้องขังอยู่คนหนึ่ง
ครับ
แล้วโรงพักแห่งนี้
มันก็จะมืดๆอย่างนี้แหละ
เขาก็ย้ายไปสร้างแห่งใหม่เป็นสภ.ปากน้ำประแสหลังใหม่ นี่คือหลังเก่านะครับ ตำรวจก็ย้ายไปหมด
ดูกันครับว่ามัน
ปี
จะมีไหม
2511 เนี่ยที่เขาย้ายไปกันทีเนี้ยพอถูกทิ้งร้างเอาไว้
หวังว่าต้องมีสิ โอ้โหไม่คุ้มเลย
มันเริ่มมีความลี้ลับเกิดขึ้นมาตลอดชาวบ้านหลายคนเนี่ยเขาบอกเขาเจอนะอย่างเช่น
ไม่คุ้มแบบนี้ไม่ได้นะพวก
เจอผีที่เป็นพี่ผู้ชาย
ไม่ได้ดี โอ้อะไรวะนาย
รูปร่างสูงใหญ่มากนะฮะ
โอ้นาย
สูง8 ศอกตาแดงๆนะยืนอยู่หน้าโรงพัก
เฮ้ย มันไม่สปอนได้ไงเลย
ชาวบ้านบอกว่าสงสัยคือคนที่ตายในห้องขังนั่นแหละ
ตอนที่ผมมาทำปกคลิปเนี่ย
ที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย นะยังวนเวียนอยู่ที่โรงพักนะครับ
สปอนครบทุกอย่าง
คนที่มา
นะครับ
อยู่แถวนี้นะครับ คือบางคนเนี่ยต้องคอยจุดธูปอยู่ใต้ถุนโรงพักทุกคืนนะฮะบางคนก็มาพักแบบไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนก็มาพักอยู่ใต้ถุนโรงพักเก่าอะนะต้องจุดธูปบอกนะ
เอ๊ะ มันอยู่ไหนเอ่ย
ไม่งั้นไม่กล้านอนแต่มีอยู่คืนนึง
เฮ้ย
ถูกผีมาดึงขา
ไม่ได้ดิ ไม่ได้สินาย
ดึงจนตกบันไดก็มีอยู่ไม่ได้ ต้องขนข้าวขนของออกทีแรก้กะว่าจะมาขออยู่ขอพักอาศัยซะหน่อย
ไม่ได้ดิโอ ให้ตายเถอะ แล้วคนดูกูจะว่ายังไงล่ะเนี่ย แล้วพวก
คือเขาเพิ่งโดนจับมาฮะแล้วเขาก็แบบ เขาก็โดนขังไว้ฮะเขาก็แบบ
แล้วคนดูจะพูดเรากับเราว่าไงเนี่ย
ผูกคอเนี่ยนะครับที่ผูกคอไงนะครับที่เขาบอกว่าอยู่ครับ ใช่ครับเขามาท้าแล้วก็วิ่งหนีไปใช่ไหมเขาวิ่งแล้วก็ถามเขาเขาบอกว่ามีคนสูงใหญ่ฝาง
เฮ้ย ไม่เฮ้ย
บันไดไว้ไม่ให้เขาขึ้นแล้วเขาก็กลับไปเลยครับเขากลับไปเลยครับ
พูดเป็นเล่นไป
ตัวสูงขนาดไหน8 ศอกเลย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เขาบอกสูงใหญ่นะตาแดงอย่างเดียวแต่ฝางไว้ไม่รู้ใครครับผม
พูดเป็นเล่นไปนะครับก็คือแบบ มันไม่มีได้ยังไง
บางคนครับเขาบอกว่ามีดวงไฟบางทีมีดวงไฟเปิดอยู่
MIB มาหลอกเราหรือเปล่า
เขาเห็นดวงไฟอยู่ข้างบนไงครับ
เฮ้ย ไม่ได้นะ
ใช่ครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะไฟมันโดนตัดไฟโดนตัดอะไรหมดแล้วครับ
MIB มันทรยศพวกเราไม่ได้
นี่ฮะนี่ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับอายุ30กว่าก็เป็นคนรุ่นใหม่
โอเคถ้างั้นผมก็
ก็ฟังจากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่นั่นแหละ
จะอะไรวะ
เราก็ไป คุยกับลุงเลยดีกว่านะลุงยิ้มอายุ 63 ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่ฮะ
ลอง วาร์ปมาแล้วกันเผื่อได้นะ
ถามลุงยิ้มว่าลุงยิ้มนี่โรงพักหลังเก่าเนี่ยเป็นยังไงอะลุงนะลุงยิ้มบอกว่าเดิมเนี่ยลุงเป็นคนจังหวัดสมุทรสงคราม
โอเค อยู่ไหนวะ
ก็มาอยู่ที่ปากน้ำประแสที่ระยองเนี่ยตั้งแต่หนุ่มๆตั้งแต่อายุ 22 23ตอนนั้นยังมีตำรวจเนี่ยประจำการอยู่ที่นี่
อ๋อนั่นไง มันมาแล้วครับ ไอ้นี่ทำให้กูเสียเวลาฮะ
พอโรงพักหลังใหม่เสร็จ ตำรวจเขาก็ย้ายออกไปหมดนะ
ทำให้เสียเวลาจริงๆนี่ไง
ลุงเนี่ย ยังเคยเข้าไปอาศัยที่โรงพักหลังเก่าเลย
นี่แน่
นะ
เดี๋ยวไม่มัน
แล้วตอนที่ตื่นนะโอ้โหลุงยิ้มบอก
เดี๋ยวไม่มัน เราก็ต้อง
ทุกคืนได้ยินเสียงเหมือนคนใส่รองเท้าคอมแบท
ยิง ฮ่าฮ่า
เดินอยู่ที่โรงพักนะฮะ
แม่ กว่ามึงจะมานะเนี่ย
แต่พอเปิดประตูออกไปดูเนี่ยเอ๊ะไม่เห็นมีใคร
ฮะ
นะครับ ก็เลยเชื่อว่าเสียงที่ได้ยินต้องเป็นวิญญาณตำรวจ
โอเคครับ ยิงมาไปเรื่อยๆ
เราก็ถามอ้าวลุงไหนว่ามีแต่
เสียเวลาไป
ผีผู้ต้องขังอ่ะมีตำรวจด้วยเหรอ
9 นาที โอ้เดี๋ยว
ลุงบอกก็ฟังเสียงรองเท้าคอมแบทนะครับ
ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น
เชื่อว่าอาจจะมีตำรวจเสียชีวิตแล้วเขาก็อาจจะยังวนเวียนอยู่ที่โรงพักก็ได้นะครับเพราะลักษณะเหมือนกับเสียงเดินแบบเดินตระเวนรอบๆโรงพักทำหน้าที่ตรวจตา
นายทำอะไรเนี่ย นายทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็เป็นไปได้ว่าวิญญาณตำรวจท่าน
โอเคนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้เกมหลุดนะ โอเค ขอเข้าเกมใหม่เลยก่อนนะ ก็คือ มันหลุดตอนต่อสู้นะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค เข้าเกม GTA San แหละ เกมค่อนข้างหลุดบ่อย ใครไม่รู้ก็บอกผมทีนะ แม่ เกมหลุดบ่อยมากนะ
คำบอกเล่าของคุณลุงแล้วก็ชาวบ้านนะ
ครับ
คือมองในหลักวิทยาศาสตร์
เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปเลยนะ
คือบ้านไม้เก่าๆบางทีนอนอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ลมเลิมอะไรมา
ลื ม
มันก็เอ็นไปเอ็นมามันลักษณะกระตุกก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ไม่ได้ครับเข้าค่ายทหารต้อง
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อ
ปิดดาว
มันกระตุกขานะ
อมตะด้วยนะครับ
ชาวบ้านเจอสิ่งลี้ลับที่นี่นะครับเจอความเฮี้ยนอยู่บ่อยนะฮะ
<laughs> ต้องอมตะด้วยเหรออ้าว เอาอีกแล้ว
เมื่อไม่นานมานี้ต้องตั้งศาลนะครับ
โอ้ยตายเลยครับท่านผู้ชม
ต้องตั้งศาลเจ้าที่บ้านแถวนั้น
โอเค
พี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาหรือว่า
ผมจะวาร์ปไปแล้วนะ โอ้ เสียเวลาคลิปมากเลยนะ
หนูรุ่นใหม่ๆเคยไปเที่ยวกันบ้างไหม
ต้องขอโทษด้วยนะ โอเค
แต่สวยนะ
วาร์ปก่อน
สวยนะ
เกมเด้งอีก เด้งแล้วก็ซวยเลยนะครับ มันจะโผล่มาแถวนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง มาอีก ทำให้เสียเวลาฮะ นี่แน่ ผมว่า ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับ เพราะว่าพื้นที่ผมไม่มีจะเก็บละ
ตั้งแต่ปี 2511 อะใช่ไหม
ผมก็จะปิดฉากมันเร็วๆเลยนะ โดยการใช้แก๊กลิง
แวะเวียนมานอนอยู่เรื่อย
โปงแค่นี้พอครับ อ้าว เผลอไปกดผิด เอาแล้วไง
ครับ
โอเค ขอโทษ อ้าว เอาอีกแล้ว โอเคครับ
เดี๋ยวไม้จะหักเลย
โอเค ยิงมันเลย ผมไม่อยากให้คลิปมันยาว เพราะพื้นที่เก็บผมอะมันน้อยละ โอเค ยิงมันเลย นี่ ตายซะ เฮือ ตายแล้ว คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะครับ ก็ ขอโทษท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมนะ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้าครับผม ไปละ ไว้เจอกันนะครับ